หากพูดถึงมาตรฐานเกษตรอินทรีย์หลายท่านคงจะนึกถึงมาตรฐานสากล ไม่ว่าจะเป็น Organic Thailand หรือ USDA Organic และมาตรฐานอื่น ๆ ที่ประเทศคู่ค้าได้จัดทำขึ้น เพื่อใช้เป็นมาตรฐานในการตรวจสอบกระบวนการผลิตของเกษตรกร และใช้เป็นมาตรฐานในการซื้อขายสินค้าระหว่างประเทศ โดยมาตรฐานเหล่านี้นะฮะส่วนใหญ่จะใช้กระบวนการตรวจรับรอง โดยใช้บุคคลที่ 3 เป็นผู้ตรวจประเมิน ไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานราชการหรือเอกชน แต่ในปัจจุบันนะครับยังมีระบบการตรวจรับรองอีกระบบหนึ่งที่สหพันธ์เกษตรอินทรีย์นานาชาติหรือ IFOAM เป็นคนคิดค้นขึ้น เพื่อใช้แก้ไขปัญหาให้กับเกษตรกรรายย่อย ได้เข้าถึงกระบวนการตรวจรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ซึ่งจะเรียกว่าระบบการตรวจรับรองแบบมีส่วนร่วมหรือ พีจีเอส หัวข้อที่จะบรรยายในวันนี้นะครับหลักๆก็คือจะพาทุกท่านไปเรียนรู้ก่อนว่าสถานการณ์เกษตรอินทรีย์ของบ้านเราในปัจจุบันนั้นเป็นอย่างไร แล้วก็ในการขับเคลื่อนเกษตรอินทรีย์บ้านเรานั้นมีปัญหาและอุปสรรคอย่างไรบ้างนะฮะแล้วก็ต่อด้วยทำไมเราถึงต้องนำเอาระบบการรับรองแบบมีส่วนร่วมนี้เข้ามาใช้ในประเทศไทยนะครับแล้วก็เกษตรกรหรือว่าพี่น้องเกษตรกรที่ต้องการนำเอาระบบ พีจีเอส ตัวนี้เข้ามาใช้จะต้องเริ่มต้นอย่างไร ซึ่งเดี๋ยวลำดับถัดไปจะอธิบายเป็นขั้นตอนให้ฟังนะครับ สำหรับสถานการณ์เกษตรอินทรีย์ของบ้านเรานะฮะของประเทศไทยเองเกษตรอินทรีย์ถือเป็นเกษตรสมัยใหม่นะฮะที่มีการนำเอาระบบการผลิตรวมไปถึงหลักการตลาดและเทคโนโลยีในการผลิตต่างๆเนี่ยมาใช้ร่วมกันอย่างลงตัวนะฮะเพื่อให้เกษตรกรหรือว่าผู้ที่ต้องการจะทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยสามารถที่จะช่วยเหลือให้เกษตรกรเนี่ยสามารถแข่งขันกับตลาดโลกได้นะฮะซึ่งการทำเกษตรอินทรีย์ในปัจจุบันนะฮะถือว่าเป็นจุดขายของเกษตรกรเลยก็ว่าได้เพราะว่าผู้บริโภคในปัจจุบันนะฮะมุ่งเน้นในเรื่องของการรับประทานอาหารที่มีคุณภาพ แล้วก็มีความปลอดภัยต่อสุขภาพรวมไปถึงการรักษาสภาพแวดล้อมดังนั้นเกษตรอินทรีย์จึงเป็นกลุ่มเกษตรที่เป็นเป้าหมายของกลุ่มลูกค้านะครับในปัจจุบัน ในประเทศไทยเองนะครับปัจจุบันเนี่ยเรามีพื้นที่ที่ได้รับการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์แล้วทั้งหมด 150,000 ไร่ด้วยกันนะฮะซึ่งในส่วนนี้เนี่ยแบ่งออกเป็นสัดส่วน 60% เนี่ยจะเป็นข้าวอินทรีย์เมื่อเทียบกับพื้นที่ที่ทำเกษตรทั้งหมดในประเทศไทยเนี่ยถือว่าน้อยมากคิดเป็นเพียงแค่ 1% นะฮะของเกษตรอินทรีย์นะครับดังนั้นในปัจจุบันนะในภาครัฐหรือเอกชนก็ดีเนี่ยได้มีการส่งเสริมให้เกษตรกรนะครับทำในเรื่องของเกษตรอินทรีย์มากขึ้นนะครับจากการที่หน่วยงานต่างๆได้เข้าไปส่งเสริมนะฮะในเรื่องของเกษตรกรทำเกษตรอินทรีย์เนี่ยก็ได้พบว่าปัญหาหลักๆในการขับเคลื่อนเนี่ยที่ทำให้พื้นที่เกษตรอินทรีย์ของบ้านเราเนี่ยขยายพื้นที่ได้ล่าช้าเนี่ยก็เนื่องจากว่า 1 เกษตรกรบ้านเราเนี่ยเป็นเกษตรกรรายย่อยนะฮะซึ่งไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการรับรองมาตรฐานเกษตรอินทรีย์สากลตามเงื่อนไขที่กำหนดได้นะฮะเนื่องด้วยข้อจำกัดหลายประการนะฮะเรื่องแรกก็คือเกษตรกรรายย่อยส่วนใหญ่เนี่ยจะมีพื้นที่ทำกินที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์นะฮะซึ่งทำให้ไม่สอดรับกับหลักการของการให้การรับรองของมาตรฐานสากล และก็มาตรฐานของประเทศไทยด้วยนะฮะดังนั้นจึงทำให้เกษตรกรที่ ทำเกษตรอินทรีย์ในประเทศไทยของเราเนี่ยบางส่วนเนี่ยไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการรับรองตรงนี้ได้นะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือการเข้าไม่ถึงกระบวนการรับรองนะฮะก็คือในขั้นตอนการขอการรับรองเกษตรอินทรีย์สากลเนี่ยกำหนดให้หน่วยงานรับรองเป็นบุคคลที่3นะครับเป็นผู้ตรวจ ซึ่งต้องใช้ทุนทรัพย์ที่ค่อนข้างสูง รวมไปถึงขั้นตอนการขอรับรองที่มีความซับซ้อนนะฮะและก็ต้องใช้เวลาในการตรวจที่ค่อนข้างนานจากหน่วยงานที่ให้การรับรองนะฮะจึงทำให้เกษตรกรเนี่ยไม่สามารถเข้าสู่กระบวนการรับรองนี้ได้นะครับจากปัญหาข้างต้นที่ได้กล่าวมานะฮะจึงทำให้เกิดมูลนิธิเกษตรอินทรีย์ไทยขึ้นในประเทศไทยแล้วฮะแล้วก็ได้มีการนำเอาระบบหรือว่ากระบวนการ PGS หรือว่าการรับรองแบบมีส่วนร่วมเนี่ยเข้ามาใช้เพื่อแก้ไขปัญหาต่างๆ ที่เกิดขึ้นกับเกษตรกรที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ โดยมูลนิธิเกษตรอินทรีย์ไทยนะฮะเป็นองค์กรสาธารณประโยชน์ที่มีบทบาทเป็นอย่างมากที่ได้นำเอากระบวนการขอรับรองแบบ PGS เนี่ยเข้ามาใช้ในบ้านเรานะฮะซึ่งเป็นหน่วยงานแรก ๆ ที่มีการนำมาขับเคลื่อนนะเมื่อปี 2558 ครับผมในปัจจุบันนะครับในประเทศไทยเองได้มีการนำเอาระบบ PGS เนี่ยเข้ามาใช้กันอย่างแพร่หลายในทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยนะฮะซึ่งจังหวัดเชียงรายเองก็มีการนำเอาระบบนี้เข้ามาใช้เมื่อปีพุทธศักราช 2561 นะฮะโดยเริ่มก่อตั้งเป็นกลุ่ม PGS Organic เชียงรายขึ้นอย่างเป็นทางการนะครับแล้วก็มีการขับเคลื่อนมาซึ่งปีนี้เข้าสู่ปีที่ 4 นะครับในรายละเอียดของตัว ระบบการรับรองแบบมีส่วนร่วมหรือว่า PGS เนี่ยนะครับก็จะต้องมีขั้นตอนกระบวนการต่างๆนะครับดังต่อไปนี้นะครับสำหรับระบบการรับรองแบบมีส่วนร่วม ถือได้ว่าเป็นทางรอดของเกษตรกรเลยก็ว่าได้นะเพราะว่าจากปัญหาที่เราได้กล่าวไปแล้วข้างต้นนะฮะก็คือไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกษตรกรที่ไม่มีเอกสารสิทธิ์หรือว่าการที่จะเข้าถึงระบบได้ยากเนื่องจากขาดทุนทรัพย์นะฮะดังนั้น PGS จึงจะเป็นระบบที่เข้ามาช่วยส่งเสริม แล้วก็ช่วยผลักดันให้เกษตรกรรายย่อยที่ติดปัญหาทั้งสองเรื่องเนี่ยสามารถคลายปมของตัวเอง แล้วก็ เข้าสู่กระบวนการรับรอง มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ได้นะครับ และ PGS เองนะฮะก็เป็นระบบที่เป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ ผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในห่วงโซ่อุปทานนะรวมไปถึงการสร้างความโปร่งใสตลอดกระบวนการรับรองนะฮะสามารถตรวจสอบได้ทั้งกระบวนการ โดยที่ผู้ผลิตและผู้บริโภคสามารถมาพบปะกัน แล้วก็ สร้างความเรียนรู้ร่วมกัน และก็เข้าใจในระบบมาตรฐานร่วมกันนะฮะดังนั้นจึงสามารถตรวจสอบย้อนกลับ สินค้าหรือว่ากระบวนการต่างๆ ของกลุ่มเนี่ยได้ โดยการที่เกษตรกรและผู้บริโภคสามารถพบปะกันได้ในแปลงนะฮะสำหรับขั้นตอนหรือว่าหลักการของ PGS นะครับจะประกอบไปด้วยทั้งหมด 6 หลักการด้วยกันนะฮะในหลักการแรกก็คือการมีส่วนร่วมนะครับในการมีส่วนร่วมนั้นก็คือจะเป็นการมีส่วนร่วมระหว่างผู้มีส่วนได้ส่วนเสียในโครงการก็คือ ตัวเกษตรกรเองที่เข้ามาร่วมกลุ่มกัน จะต้องมีการเข้ามาจัดตั้งกลุ่ม แล้วก็ดำเนินกิจกรรมร่วมกัน มีการกำหนดกฎระเบียบมาตรฐานต่างๆ ร่วมกันนะฮะแล้วก็
เรื่องที่ 2 ก็คือการมีวิสัยทัศน์ร่วมกันนะครับ เกษตรกรหรือว่าคนที่จะมาร่วมกลุ่มในการทำ PGS นั้นจะต้องมีวิสัยทัศน์ที่ร่วมกันในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ เพื่อที่จะผลักดันให้กิจกรรมหรือว่าสิ่งต่างๆที่จะเกิดเนี่ยมันเข้าไปสู่เป้าหมายที่เราต้องการในเรื่องของการทำเกษตรอินทรีย์นะครับ ข้อที่3นะครับในเรื่องของความโปร่งใสหลักการในเรื่องความโปร่งใสนี้ก็คือ จะเป็นการตั้งแต่ในเรื่องของที่เกษตรกรเข้ามารวมกลุ่มกัน แล้วก็มีการกำหนดกฎระเบียบต่างๆนะรวมไปถึงการจัดทำขั้นตอนกระบวนการในการตรวจแปลงต่างๆ รวมไปถึงการจัดทำทะเบียนเกษตรกร และบันทึกการจัดทำฟาร์มต่างๆ เพื่อเป็นสื่อที่จะส่งต่อให้กับผู้บริโภคได้ตรวจสอบในกระบวนการผลิตนะครับ ตรงนี้ก็คือจะเป็นการสร้างความโปร่งใสให้กับตัวเกษตรกรเอง แล้วก็เกิดความโปร่งใสในกลุ่มผู้บริโภคและกลุ่มผู้ผลิตด้วยกันนะครับ และอีกเรื่องหนึ่งก็คือความไว้วางใจเกิดต่อเนื่องมาจากกระบวนการหรือว่าหลักการของความโปร่งใสนะฮะกรณี ก็คือตรงนี้ก็คือจะเป็นการการันตีผู้บริโภคจะได้รับสินค้าที่มีความปลอดภัย และเป็นมิตรต่อสุขภาพจากผู้ผลิตนะฮะเป็นการ สร้างความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งกันและกันระหว่างกลุ่มผู้บริโภคและกลุ่มผู้ผลิตนะครับ และหลักการที่ 5 ในการทำ PGS ก็คือในเรื่องของการเรียนรู้ร่วมกันนะครับ ซึ่งกิจกรรมตรงนี้เนี่ยจะเกิดขึ้นในระหว่างการที่เกษตรกรลงสู่กระบวนการตรวจแปลงนะฮะในการตรวจแปลงก็จะมีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในองค์ความรู้เรื่องเกษตรอินทรีย์ร่วมกัน แล้วก็มีการทวนสอบกระบวนการว่ามีความสอดคล้องกับมาตรฐานมากน้อยเพียงไหนนะฮะแล้วก็ในการตรวจเยี่ยมฟาร์มเพื่อนเนี่ยเรายังเปิดโอกาสให้ผู้บริโภคสามารถลงมาตรวจเยี่ยมแปลงเพื่อนร่วมกับ การตรวจของเกษตรกรเป็นการเรียนรู้ร่วมกัน และการสร้างความไว้วางใจไปในตัวนะครับและหลักการสุดท้ายนะครับคือในเรื่องของการมีความสัมพันธ์แนวราบของกลุ่มนะฮะตรงนี้คือไม่ว่าภายนอกท่านจะมีตำแหน่งหรือว่าอะไรที่ใหญ่โต แต่พอท่านเข้ามารวมกลุ่มกับเราแล้วนะฮะในส่วนนี้ก็คือจะต้องใช้ระบบประชาธิปไตยโดยทุกคนมีสิทธิ์มีเสียงที่สามารถแสดงความคิดเห็นได้เหมือนกัน เพื่อที่จะพากลุ่มเนี่ยให้เดินไปพร้อมๆกันอย่างเท่าเทียมนะครับ ซึ่งทั้ง 6 หลักการนี้ไม่ว่าใครก็ตามที่นำเอาระบบ PGS เข้าไปใช้นะฮะจะต้อง มี 6 หลักการนี้เป็นหลักการหลักๆ ที่จะต้องนำไปขับเคลื่อนกลุ่มนะครับและทีนี้หลายท่านอาจจะสงสัยละว่าถ้าเกิดว่าท่านต้องการที่จะทำเกษตรอินทรีย์โดยขอการรับรองแบบระบบการรับรองแบบมีส่วนร่วมหรือ PGS เนี่ยจะต้องทำอย่างไรก่อนนะฮะเราจะมี 7 ขั้นตอนง่าย ๆ ที่ท่านสามารถเข้ามาร่วมกลุ่มกับเราได้ก็คือ ในขั้นตอนแรกเกษตรกรจะต้องมีความมุ่งมั่นก่อนว่าจะทำเกษตรเป็นเกษตรอินทรีย์นะครับและหลังจากนั้นก็คือพอท่าน มีความมุ่งมั่นแล้วท่านเชิญชวนเพื่อนที่มีพื้นที่การทำเกษตรใกล้เคียงกัน 5 รายนะฮะเข้ามารวมกลุ่ม แล้วก็หลังจากนั้นเข้ามาสมัครเป็นสมาชิก โดยช่องทางการสมัครเป็นสมาชิกนั้น ท่านสามารถเข้าไปติดต่อได้ในเพจของทางกลุ่ม PGS Organic เชียงรายนะครับ โดยสามารถ search หาในช่องทางออนไลน์ก็คือ PGS Organic เชียงรายเป็นภาษาไทยได้เลยนะครับ แล้วก็เข้ามาติดต่อนะครับ หลังจากนั้นคือทางกลุ่มก็จะพิจารณาแล้วก็รับท่านเข้ามาเป็นกลุ่มสมาชิกนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นพอ เป็นสมาชิกเสร็จเราก็จะมีการจัดฝึกอบรมให้กับท่านเพื่อให้ท่านได้เรียนรู้เกี่ยวกับระบบ PGS อย่างโดยละเอียด แล้วก็การให้ความรู้ในเรื่องของมาตรฐานเกษตรอินทรีย์พื้นฐานให้กับท่านนะครับ และหลังจากอบรมก็คือเกษตรกรกลับไป ลงปฏิบัติในแปลงตนเองนะฮะหลังจากนั้นก็จะมีการกระบวนการตรวจแปลงนะฮะซึ่งตรงนี้ก็จะมีผู้ตรวจที่ผ่านการรับรอง แล้วก็ผ่านการเทรนนิ่งมาแล้วนะฮะลงตรวจแปลง
PGS Organic เชียงรายนะคะ ในการขับเคลื่อนของเกษตรกรนะคะเราได้นำหลักการนอกจากการขับเคลื่อนตามหลักการแล้วเนี่ยทั้ง 6 ประการของ PGS ปุ๊บเนี่ยเราก็ดำเนินการควบคู่ไปกับเรื่องของการสร้างความมั่นใจแล้วก็เชื่อมั่นให้กับทั้งตัวเกษตรกรแล้วก็ผู้บริโภคนะคะด้วยการนำหลักการที่เป็นสากลนะคะในเรื่องของมกส 9000 นะคะหรือว่ามาตรฐานเกษตรอินทรีย์นะคะซึ่งเป็นที่ยอมรับแบบสากลแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยกระบวนการต่างๆเนี่ยก็คือเป็นส่วนหนึ่งของการขับเคลื่อนท้ายสุดปุ๊บมาเนี่ยในการที่ขับเคลื่อนของตัวเกษตรกรนอกจากใช้มาตรฐานต่างๆเข้ามาเกี่ยวข้องปุ๊บเนี่ยเราก็จะดูที่เจตนาของตัวเกษตรกรความมุ่งมั่นและความตั้งใจของตัวเกษตรกรในการจัดทำฟาร์มของตัวเองค่ะ
สำหรับกระบวนการตรวจรับรองแปลงของกลุ่ม PGS Organic เชียงรายนะครับ เราจะแบ่งออกเป็น 3 รอบการตรวจด้วยกัน โดยรอบที่ 1 และรอบที่ 2 เราจะเรียกว่าขั้นตอนการตรวจภายในอำเภอ ตรงนี้จะเป็นกระบวนการที่กลุ่มจะเข้าไปช่วยเหลือกันในการพัฒนาแปลงปลูกให้ได้มาตรฐานเกษตรอินทรีย์ ก่อนที่จะเข้าสู่กระบวนการตรวจรอบที่ 3 ซึ่งเราจะเรียกว่าขั้นตอนการตรวจไขว้อำเภอ โดยจะใช้ผู้ตรวจแปลงจากอำเภออื่นเข้ามาตรวจแปลงของเกษตรกร ซึ่งตรงนี้จะเป็นการการันตีและสร้างความโปร่งใสให้กับกระบวนการตรวจ และสร้างความเชื่อมั่นได้ว่าแปลงปลูกของเกษตรกรนั้นผ่านกระบวนการที่เป็นเกษตรอินทรีย์จริงๆ และนี่เป็น 7 ขั้นตอนง่ายๆ ที่จะนำท่านเข้าสู่กระบวนการตรวจรับรองแบบมีส่วนร่วมของกลุ่ม PGS Organic เชียงราย ทั้งหมดนี้เป็นเนื้อหาเกี่ยวกับระบบการตรวจรับรองแบบมีส่วนร่วม หวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้รับความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับระบบการรับรองแบบมีส่วนร่วม หรือ PGS สวัสดีครับ